เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลาย วันนี้หลวงพี่ก็มาที่วัด แม่ปานนะอยู่ที่อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นั้นเนี่ยก็ บางคนก็บอกว่าเหมือนกับเป็น แคชเมียร์เมืองไทยนะเพราะว่าเป็นเมืองอยู่ในหุบเขา นะ หุบเขาที่แบบว่าเราเห็นอยู่ด้านหลังหลวงพี่ไปเนี่ยนะก็จะเป็นยอดดอยอินทนนท์ นะยอดดอยอินทนนท์ซึ่งเป็นดอยที่ สูงสุดนะสูงสุด ของ ประเทศไทยนะความสูงก็ประมาณ 2,665 เมตรนะ เนี่ยก็มีความ สวยงามมากนะที่สมกับคำล่ำลือว่าแคชเมียร์เมืองไทย นะที่ อำเภอแม่แจ่ม จังหวัด เชียงใหม่แห่งนี้นะซึ่ง มีความงดงามในเรื่องของธรรมชาติ และขุนเขาอย่างมากมายนะให้พวกเราได้เห็นอยู่ในขณะนี้ นะ ซึ่ง วันนี้ หลวงพี่เองก็จะได้มา พูดถึงในพระไตรปิฎกเล่มที่ 26 ของ มหา จุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะใน เนื้อหาของ มหาตกมุนีคาถานะใน มหาตกมุนีคาถานั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่องค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะได้ทรงตรัสถาม พระมหาตกะมุนีนะซึ่งสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ว่า มหาตกะนะ ท่าน อยู่ในป่าเนี่ยซึ่งมันหาสิ่งใดได้ยากนะแล้วถ้าหากว่าท่านถูกรบกวนเนี่ย ท่านทำอย่างไรเหรอ ท่านมหาตกะนะคือมหาตกะมุนีเนี่ยแหละนะมหาตกะมุนีเถระเนี่ยนะ พระมหาตกะมุนีก็ กราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า เมื่อข้าพระองค์ อาศัยพักอยู่ในป่าใหญ่นั้นเนี่ย ข้าพระองค์ก็จะแผ่ปิติสุขอันไพบูลย์ออกไปทั่วร่างกายเลยนะเพราะนั้นความแผ่ปิติสุขเนี่ย ความปิติเนี่ยมันจะเป็น ความปิติความเบิกบานความปิติมันจะเป็นแบบเหมือนแบบเป็นความภูมิใจความอิ่มใจที่แบบเราทำคุณงามความดีมาประมาณนั้นน่ะถ้าเป็นภาษาชาวโลกอ่ะอิ่มใจเบิกบานโอ้ทำบุญมา ใหม่ๆเลยทำความดีมาเพิ่งไปช่วยคนป่วยมาอะไรต่างๆเหล่านี้ เกิดความปิติเนี่ยการแผ่ความปิติอันไพบูลย์เนี่ยก็เหมือนกับเป็นการ แผ่ปิติกับแผ่เมตตามันก็คงจะคนละแบบกันนะเพราะว่าแผ่เมตตามันเป็นลักษณะของการแผ่ให้เขาเป็นสุข นะยังไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเท่าไหร่ แต่ถ้าไอ้แผ่ แผ่ปิติเนี่ยมันจะเป็นแบบช่วยเหลือเขาแล้ว ช่วยเหลือเขาแล้วแล้วก็ มันปิติอ่ะมันปิติเบิกบานนะไปทั่วร่างเลยนะ มันซาบซ่านเข้าไปแบบในจิตใจอย่างมากมายอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นข้าพระองค์ก็จะแผ่ปิติสุขอันไพบูลย์เนี่ยไปทั่วร่างกายเลยนะครอบงำในกายของข้าพุทธเจ้านะ แล้วถ้าหากใดที่ข้าพุทธเจ้าแบบถูกโรคภัยรบกวนมีความเศร้าหมองอะไรเนี่ย ข้าพุทธเจ้าก็จะเจริญสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่การ มีสติระลึกรู้นะเจริญสติใน เป็นฐานที่ตั้งแห่งกายแห่งเวทนาแห่งจิตแล้วก็แห่งธรรมนะเจริญสติปัฏฐานสี่ระลึกถึงพละห้าอินทรีย์ห้าพุทธเจ้าข้า พละห้าอินทรีย์ห้าก็จะเป็นเรื่องของศรัทธาความศรัทธาศรัทธาในคุณงามความดีศรัทธาในบุญกุศลศรัทธาในคำสอนขององค์พระศาสดา นะศรัทธาในตัวเอง นะศรัทธาในตัวเองว่าเราสามารถที่จะทำดีแบบไหว้ตัวเองได้ไหมที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเราสามารถที่จะไหว้ตัวเราเองได้ไหม นะ มีศรัทธามีวิริยะนะวิริยะคือความภาคเพียรทั้งหลายแหล่ มีสตินะ แล้วก็มีสมาธิแล้วก็จะเกิดปัญญาญาณต่างๆเหล่านี้เป็นต้นครับเราก็เจริญสติปัฏฐานสี่นะเจริญในพละห้าในอินทรีย์ห้านะ แถมก็ยังเจริญในโพชฌงค์เจ็ดอีกนะพระพุทธเจ้าข้าซึ่งโพชฌงค์เจ็ดก็จะประกอบไปด้วยสตินะสติความระลึกรู้ธรรมวิจยะความเฟ้นธรรมนะที่เหมาะกับเราวิริยะความภาคเพียรมีปิติอีกงานนะปิติ นะปัสสัทธินะความสงบในกายใจแบบมีใจที่แบบสงบเบิกบานไม่ฟุ้งซ่านนะก็เรียกว่าปัสสัทธิ นะสงบกายใจ มีสมาธินะมีสมาธิแน่วแน่นะแล้วก็มีอุเบกขาการวางเฉยไม่น่าว่ามีอะไรที่มากระทบใจหรือว่าแบบว่าคนที่เรารักเกิดต้อง เจ็บป่วยหรืออะไรไปก็อุเบกขาเข้าใจได้ว่า สิ่งทั้งหลายนั้นมันเป็นเช่นนั้นเองเนี่ยนะ ก็จะในโพชฌงค์เจ็ดก็จะเป็นสติธรรมวิจยะนะ ความวิริยะภาคเพียรความมีปิติปัสสัทธิสมาธิแล้วก็อุเบกขานะนอกเหนือจากในการเจริญสติปัฏฐานสี่นะในอินทรีย์ห้าพละห้าในโพชฌงค์เจ็ดแล้วเนี่ยข้าพุทธเจ้าก็พิจารณา เนืองๆถึงจิตที่บริสุทธิ์นะ ที่หลุดพ้นจากกิเลสไม่ขุ่นมัวจากอาสวะทั้งหลายนะจาก โลภะโทสะโมหะให้แบบถอนไปไม่ให้เหลือเลยนะไม่ให้เกิดขึ้นอีก นะในขันธ์ห้าของข้าพุทธเจ้าไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย นะ ข้าพุทธเจ้าก็ ตัดรากถอนโคนแล้วเนี่ยนะก็ทำให้ข้าพุทธองค์เนี่ย บรรลุความสิ้นทุกข์แล้วและไม่มีการเกิดอีกนี่คือเนื้อหาในพระไตรปิฎกเล่มที่26นะในเนื้อหาของมหาตกะมุนีเถระคาถานะซึ่งอยู่ในหน้า414หน้า414ที่ หลวงพี่จะได้อ่านให้ฟังนิดนึงว่า มหาตกะมุนีเถระคาถาพระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามว่า คือตรัสถามมหาตกะมุนีนะว่า เมื่อเธออยู่ในป่าใหญ่นะเป็นสถานที่ลำบากหาปัจจัยได้ยากปัจจัยไม่ใช่เงินนะหมายว่าสิ่งของอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย ถูกโรคลมรบกวนนะมีโรคภัยรบกวนเนี่ยเธอจะทำอย่างไรล่ะภิกษุคือถามมหาตกะมุนีเนี่ยแหละ พระมหาตกะมุนีได้กราบทูลว่า ข้าพระองค์จะแผ่ปิติสุขอันไพบูลย์ไปทั่วร่างกาย นะแผ่ ปิติสุขนะ ความปิติทั้งหลายนะปิติสุขทั้งหลายที่ทำความดีมาเนี่ยแผ่ไปทั่วร่างกายให้มันครอบงำแม้จะเกิดปัจจัยความเศร้าหมองทั้งหลายทั้งปวงก็ตาม ข้าพุทธเจ้าจะเจริญสติปัฏฐานสี่นะอินทรีย์ห้าพละห้าและโพชฌงค์เจ็ดอยู่ในป่าใหญ่ พิจารณาเนืองๆถึงจิต บริสุทธิ์ซึ่งหลุดพ้นจากกิเลสไม่ขุ่นมัวและไม่มีอาสวะอยู่ อาสวะทั้งหมดของข้าพระองค์ที่มีอยู่ทั้งภายในและภายนอกข้าพระองค์ถอนขึ้นได้ไม่เหลือเลยและจะไม่เกิดขึ้นอีก ขันธ์ห้าข้าพระองค์กำหนดรู้แล้วขันธ์ห้าเหล่านั้นดำรงอยู่อย่างถูกตัดรากถอนโคนแล้ว ข้าพระองค์ได้บรรลุความสิ้นทุกข์แล้วบัดนี้ไม่มีการเกิดอีก คือแบบว่าบรรลุพระอรหันต์แล้วอะนะไม่ต้องมีการเกิดขึ้นอีกแล้ว เพราะฉะนั้นในสาระสำคัญในมหาตกะมุนีเถระคาถาในพระไตรปิฎกเล่มที่26เล่มนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการแผ่ความปิตินะที่เราเอาสามารถที่เอาคำตอบคำกราบทูลของมหาตกะมุนีเนี่ยที่กราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย มาเป็นเข็มทิศในการดำรงชีวิตของเราให้มีความเบิกบานปิติมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงประสบความสำเร็จได้ว่าให้เราแผ่ปิติสุขคุณงามความดีทั้งหลายนั้นแผ่ไปทั่วร่างกายของเราเจริญในสติปัฏฐานสี่นะใน พิจารณาในกายในเวทนาในจิตในธรรม เข้าใจในอินทรีย์ห้าพละห้านะศรัทธาคือความมีศรัทธาในการดำรงชีวิตศรัทธาในการมีชีวิตอยู่นะศรัทธาในการได้เป็นมนุษย์และได้พบพระพุทธศาสนานะ แล้วก็เจริญในโพชฌงค์เจ็ด โพชฌงค์เจ็ดเนี่ยแม้แต่ในครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระประชวรเนี่ยก็ยังได้ให้ พระจุนทะเนี่ย แสดงมนต์นะสวดมนต์โพชฌงคปริตเลยนะโพชังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยามปีติปัสสติโพชังคาจตถาปเลสมาธุเปคโพชังคา สัตเตเตสัพพทาสีนาเนี่ยก็ ไล่หมดแบบคือในหลักธรรมที่เป็นในเรื่องของสติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ปิติสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมาธิสัมโพชฌงค์แล้วก็อุเบกขาสัมโพชฌงค์เหล่านี้เป็นต้นนอกจากนี้ก็พิจารณาเนืองๆถึงจิตที่บริสุทธิ์นะเพื่อความหลุดพ้นนะ ไม่ขุ่นมัวปราศจากถอนอาสวะทั้งหลายให้หมดสิ้นไป ขันธ์ห้าในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นของตัวของท่านมหาตกะมุนีเนี่ยก็ ถูกตัดรากถอนโคนแล้วก็สามารถที่จะบรรลุความสิ้นทุกข์นะก็ ไม่ต้องเกิดอีกแล้ว เพราะนั้นเราท่านทั้งหลายการดำรงชีวิตถ้าหากว่าเราดูเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกในมหาตกะมุนีเถระคาถานะหรือ ภาษิตของพระมหาตกะมุนีเถระนะ ในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายเถระคาถานะใน พระไตรปิฎกเล่มที่26เนี่ยก็ทำให้เราได้เข็มทิศว่าการดำรงชีวิตเราก็พึงจะมีความปิติเบิกบานในใจแห่งการทำคุณงามความดีของเราการช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ความมีใจที่เป็นพรหมวิหารธรรมนะมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะการที่เจริญสติปัฏฐานสี่อย่างเนืองๆในการพิจารณาในกายในเวทนาในจิตในธรรมในเรื่องของความศรัทธาในการมีชีวิตอยู่นะในเรื่องของโพชฌงค์เจ็ด นะครับ แล้วก็พิจารณา เนืองๆถึงจิตที่บริสุทธิ์ให้หลุดพ้น ไม่ให้กิเลสทั้งหลายโลภะโทสะโมหะเข้ามาครอบงำ นะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะก็เข้าใจในความเป็นจริงของกฎไตรลักษณ์คือความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ขุดถอนมาให้ถอนรากถอนโคน มันก็สิ้นภพสิ้นชาตินะก็ไม่ต้องมีการเกิดอีกเหมือนอย่างคำกราบทูลของ พระมหาตกะมุนีเถระที่กราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะตามพระไตรปิฎกเล่มนี้ ในวันนี้มาที่ แคชเมียร์เมืองไทยนั่น ช่างเบิกบาน น่ารักเป็นหนักหนา อำเภอแม่แจ่ม ที่มีความงดงามสุดสายตา มองไปตรงหน้าเห็นลิบๆคือดอยอินทนนท์ ในยามนี้มีเมฆบังบดยอดดอยนั้น ดอยนี้นั้นสูงที่สุด ในเวหน แห่ง ประเทศไทย เช่นนั้นบันดาลดลความสูงถึง 2,600 เมตร ที่งดงาม แคชเมียร์เมืองไทย งามยิ่งนัก คงจะได้ประจักษ์แก่สายตาทุกท่านนั่น ในวันนี้ได้นำเนื้อหาในพระไตรปิฎกพันมาพูดกันในวันนี้ ที่ดีงาม เป็นเรื่องราวที่กล่าวขานมานานนัก ที่องค์พระศาสดาได้ กราบทูลได้ตรัสทรงตัด และไต่ถามต่อพระสาวกที่ สำเร็จ พระโพธิญาณ ว่า อยู่ในป่ามานมนานแล้วบรรลุธรรมได้อย่างใด มหาตกะมุนีผู้เลิศล้ำได้ทรง ได้กราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ว่าข้าพระองค์นั้นแผ่ปิติให้เบิกบานในจิตใจ เข้าใจใน รูปเวทนาสัญญาสังขารไซ อนิจจัง มีความเข้าใจ ในสติปัฏฐานสี่ เร่งรีบเร็วรี่ในพละห้าอินทรีย์ห้าเช่นนี้นั่น เลือกเฟ้นทำวิริยะปีติในโพชฌงค์เจ็ด อยู่นานครัน อาสวะทั้งหลายนั้น ขุดลากและถอนโคน ในวันนี้งดงามเป็นยิ่งนักได้มาที่วัดแม่ปานที่นี้นั่น ซึ่ง โอบล้อมด้วยขุนเขา ลำเนาพลันมีองค์หลวงพ่อ พระเจ้าแสนแซ่ นั้นประดิษฐานในพระวิหารอย่างงดงาม ในเมืองนี้คงเป็นที่สิงสถิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเป็นแม่นมั่น ในท่ามกลางขุนเขาลำเนา เบิกบานพลัน ตรงหน้านั้นคือยอดดอยอินทนนท์เอ่ย นี่คือวิวที่งดงามของวัดแม่ปานนั่น งามเสกสรรดุจเทพเทวา สรรสร้างสุดเฉลย ในวันนี้เบิกบานใจ ได้เห็นธรรมชาติ งาม มากเอ่ย สุด เฉลยภาคภูมิใจอย่างงดงาม ตามคำกราบทูลของมหาตกะมุนีนั่นว่าให้เราได้แผ่ปิติสุขออกไปอย่างไพศาล ศรัทธาในคุณความดี อย่างมากพลันมีจิตที่บริสุทธิ์ ถอนอาสวะนั้นดีแน่เอ่ยเข้าใจในหลัก รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่น ว่า พึงตัดถอนรากถอนโคน ออกไปเสีย ก็จะได้สิ้นทุกข์ ไม่เกิดอีก แน่อย่างเคลียร์ ก็จบ ลงที่แคชเมียร์เมืองไทยบัดนี้เอ่ยขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลาย ที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎก ในเล่มที่ 26 ของฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในมหาตกะมุนีเถระคาถาหรือมหาตกะมุนี เถระสูตร ที่ พระมหาตกะมุนีได้กราบทูลถามได้กราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ตัวพระมหาตกะมุนี ได้บรรลุธรรม และอยู่ในป่า แม้จะเป็นสถานที่ที่อัตคัดหาสิ่งของได้ยากถูกโรคภัยรบกวนแต่การแผ่ปิติสุขเข้าไปในร่างกายการเจริญในสติปัฏฐานสี่ การดำรงในพละห้าอินทรีย์ห้า การยึดมั่นในโพชฌงค์เจ็ด พิจารณาเนืองๆถึงจิตที่บริสุทธิ์ ขอ คำกราบทูลทั้งหลายของพระมหาตกะมุนีได้เป็นเข็มทิศในการดำรงชีวิตของพวกเราตลอดไป ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟัง หลักธรรมในพระไตรปิฎกในวันนี้ได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราให้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้มารับในบุญกุศลนี้ และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกันและขออุทิศบุญกุศลนี้ถึงดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้สร้างวัดแม่ปานนี้ทุกท่านทุกคนเทอญ